สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DJ NGAMEIEI Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้งามจะมาลองกินเนื้อ dry age ครั้งแรกกันค่ะ เพราะว่างามไม่เคยกินเลย เรามาดูกัน หน้าตามันเป็นยังไง นี่นะคะก็คือยำเนื้อ dry age
แล้วเนื้อ dry age คืออะไรกันนะ เนื้อ dry age หรือเนื้อที่บ่มในอุณหภูมิ 1-5 องศาเซลเซียส และความชื้นไม่เกิน 70%ในระยะเวลาที่นานพอดี ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนและขนาดของเนื้อ เพื่อให้เอนไซม์ธรรมชาติในเนื้อวัวย่อยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันในกล้ามเนื้อทำให้เนื้อนุ่มขึ้นได้ เนื้อที่ผ่านการบ่มจะแห้งและมีสีเข้มขึ้น เนื้อภายในจะนุ่ม มีรสชาติของเนื้อเข้มข้นขึ้นนั่นเอง
นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกินให้ดูกัน
อันนี้ลิ้นค่ะข้าวหน้าลิ้นของเรา
อืม
เป็นไง แย่ไหมเหมือนที่คิดไว้
มันเข้ม
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเข้มกับเค็มต่างกันยังไง
<laughs> มันเข้ม มันเข้มอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเมนูอื่นๆ และนี่นะคะก็คือเมนูที่สองนะคะ ข้าวหน้าเนื้อ dry age ทานหมดแล้ว อร่อยมากเลย เมนูลิ้น ข้าวหน้าลิ้น อร่อย อร่อย ถ้าให้อธิบายว่าอร่อยยังไงก็มันเข้ากันหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งข้าว ใส่แบบน้ำซุปเนื้อ แล้วก็ตัวเนื้อ แล้วก็ไข่ดอง แล้วก็ผักกวางตุ้งคือทุกอย่างคือ ดีไม่ต้องจิ้มเลย สุดปัง